สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิพาไปกินซาลาเปาลูกทุ่งครับ This is Chinese bun the old school ซาลาเปาลูกทุ่ง เป็นยังไงครับ ซาลาเปานี่ไส้ไหนขายดีครับ
ทุกไส้ครับ มีไส้หวานไส้เค็มนะครับ
วิธีไล่แมงวัน
ว่ามาว่ามา มันก็
เอาหวานหนึ่งเค็มหนึ่งก็ได้พี่
ประตูออกเบลเลอร์มันก็ยังไม่อยากจะออกอ่ะ
เออ
เอาไส้อะไรเอ่ยเอามันหมุนเองได้เหรอครับ
ไส้ หมุนได้พี่ แทนได้
อืม
ขนมจีบยี่สิบ
ยี่สิบใส่น้ำจิ้มเลยนะครับผม
ครับ แล้วก็ซาลาเปาหวานหนึ่งเค็มหนึ่ง
หวานมีถั่วดำถั่วเหลืองเผือกครับ
ถั่วดำ
เค็มดำจีบยี่ครับ
ใส่น้ำจิ้มเลยนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวไปโฆษณาให้นะพี่นะ
ขอบคุณมากครับ
สบายสบาย
ด่าได้ตำหนิติชมได้หมดครับรับพิจารณาได้หมดครับ
ครับผม โอ้เยี่ยมเลย
ได้กินใส่ซอสเลยไหมครับ
ไส้เค็มใส่ซอสเลยไหม ใส่เลยครับใส่เลย เวลานี้มันมืดเว้ย
ทุกวันนี้มันอำนวยความสะดวกได้เยอะเลย ไอตัวที่เราแบบเราจับกล้องนี้แต่ภาพก็ไม่กระเทือนใช่ไหมเหมือน
เออ ไม่กระเทือนครับ มันก็ช่วยได้ในในระดับนึง
ทำไมมันเล็กจังเดี๋ยวนี้เล็กเล็กมากเลยเนาะ
มันเหลือแค่นี้แล้วเออเฮ้ยเดี๋ยวดูดูข้างล่างหน่อยพี่
กี่หมื่นครับเนี่ย
ข้างล่างคืออะไร
เตยครับเตยอ๋อใบเตยเยี่ยมเลย
เอามาพี่ลองถือเล่นดู
หลักกี่หมื่น คือคือที่มันหมุนตามนี่มันโฟกัสไปหน้าใช่ไหม
ไม่ครับไม่ มันตามข้อมือเรา อืมอร่อยโคตรอร่อย
ครับผม
นี่ผ้าเช็ดมือเหรอ
โอ้ชอบเลยแหละเดี๋ยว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 
เอาไปเล่นเลย
ตอนตอนนี้ถ่ายวีดีโอหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ่ายครับถ่ายถ่ายอยู่เราคุยเลยก็ได้ว่าร้านอยู่ตรงไหน
หันมาดิ
เออ
เออ
ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่เทพารักษ์นะครับ
เออ บอกได้เลย ร้านอยู่ตรงไหน
อ่า ตรง อะไรนี่ ร้านร้านร้านไฟฟ้าครับ เชิญชวนเชิญชิมนะครับผม
ซาลาเปาลูกทุ่ง
ซาลาเปาลูกทุ่งครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ
สุดยอดครับ อร่อยมากอะไรแยกพิมพ์พระสุดเหรอ
นี่ พิมพ์สุดครับ
แยกพิมพ์พระสุดนะซาลาเปาลูกทุ่งอ่ะพี่ bye bye หน่อย เฮ้ยลืมจ่ายตังค์ว่ะ แม่งเล่นเพลินแล้วลืมจ่ายตังค์เว้ย เท่าไหร่พี่ทั้งหมด
สองลูกซาลาเปาขนมจีบยี่สิบห้าสิบบาทครับ
ครับผม
ติดกล้องไม่ได้ครับชอบครับ
<laughs>
เราไม่มีโอกาสซื้อ
นี่ครับ ผมสั่งมาสองสองชุดนะ เป็นเอ่อ It's like we call ขนมจีบ ขนมจีบ is Chinese dumpling with the filling the pork means pork filling inside very good food And this is Chinese bun. They came with um, the packaging here. I'm gonna unpack. นี่ครับ This is um the minced pork filling, and this is um the black beans filling. Oh, they gave me the yellow beans. Doesn't matter. อร่อยจริง The best. Thanks for watching, and also please subscribe to get more new videos. Bye bye. ผมลืมลืมให้ดูไส้เค็มครับ I forgot to show you the the salty feeling. Yeah. You see that? Minced pork, bamboo shoot, mushroom. Eat when it hot. Mm. I like this one. They spread um chili sauce inside. I love it. ให้ดูครับชิ้นสุดท้ายครับนี่ ขนมจีบครับ อร่อยมาก